เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจ ขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน รายการความหวังเปลี่ยนชีวิต Hope Change Life กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกแล้วนะคะ ความหวังเปลี่ยนชีวิตเป็นรายการที่สร้างพลังความหวังในการดำเนินชีวิตให้กับคุณผู้ฟังค่ะ วันนี้ดิฉันดร.จริยาสอนมยุรา และทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติ จังหวัดเชียงใหม่ มีเรื่องราวมีสาระน่ารู้ มีข้อคิดดีๆมาฝากเช่นเคยนะคะ รายการความหวังเปลี่ยนชีวิตไม่เพียงแต่จะพาทุกท่านไปค้นหาความหวังในชีวิต แต่จะนำท่านให้ดำเนินชีวิตด้วยความหวัง เพื่อความหวังนั้นจะเป็นจริงในชีวิตค่ะ ซึ่งนั่นหมายถึงเรายังมีโอกาสที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตของเราให้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการค้นพบสิ่งใหม่ๆ หรือแม้แต่การเรียนรู้ที่จะรักตัวของเราเองมากขึ้นค่ะ ทุกวันใหม่คือโอกาสใหม่ในการเริ่มต้นนะคะ และความหวังจะเป็นแรงขับเคลื่อนที่ทำให้ชีวิตของเราไม่หยุดนิ่งค่ะ คุณผู้ฟังคะ เรามักจะได้ยินเสมอว่า ความหวังคือสิ่งที่ผลักดันให้มนุษย์เรานั้นยังคงมีชีวิตอยู่ มองเห็นคุณค่าหรือความงามของชีวิตค่ะ และก้าวเดินหน้าต่อไปในสังคม ในโลกใบนี้ แม้จะต้องเผชิญกับความยากลำบากสักกี่ครั้ง ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็เพื่อหวังว่ามันจะนำชีวิตของเรานั้นไปสู่ฝันที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ ไม่ว่าจะในด้านไหนก็ตามนะคะ เพราะปราศจากความหวังแล้ว เราคงไม่มีแรงใจที่จะลงมือทำตามความฝันค่ะ และก็เป็นความจริงที่ว่านะคะ ผู้ที่มีความหวังที่จะประสบความสำเร็จในเป้าหมายที่ตัวเองนั้นวางไว้ ก็มักจะสร้างพลังใจจากการบอกกับตัวเองเสมอว่า ฉันทำได้ หรือฉันสามารถที่จะแก้ปัญหานี้ได้ แล้วผู้ที่หมดหวังล่ะคะ ชีวิตจะเป็นอย่างไร เพราะไม่ว่าจะเคยผิดหวังจากความรัก หมดหวังจากหน้าที่การงาน หรือกำลังสูญศรัทธากับเรื่องราวในสังคม ในช่วงเวลานั้น เราอาจจะรู้สึกสิ้นหวัง รู้สึกท้อแท้ แต่ไม่นานนะคะคุณผู้ฟัง และโดยที่เราไม่รู้ตัว เราก็จะสร้างความหวังใหม่ขึ้นมาอีกครั้งค่ะ เพราะความหวังเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้มนุษย์เรานั้นมีกำลังใจสู้ต่อค่ะ ช่วงนี้พักฟังเพลงกันก่อนนะคะคุณผู้ฟัง แล้วกลับมาฟังเรื่องราวข้อคิดดีๆในหัวข้อ การสร้างความหวังใหม่ค่ะ ซึ่งอาจารย์ขอมุ่งเน้นในการสร้างความหวังใหม่ให้กับผู้ด้อยโอกาสนะคะ
อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครกลางกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีขวากน้ำ ถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์
คุณผู้ฟังคะ ในสังคมที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและความเหลื่อมล้ำ ผู้ด้อยโอกาสจำนวนมากมายค่ะ ยังคงใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความยากลำบาก บางคนขาดแคลนปัจจัยพื้นฐาน บางคนถูกจำกัดทางด้านโอกาสทางการศึกษา และก็มีอีกจำนวนไม่น้อยนะคะ ที่ไร้สิทธิ์ในการเข้าถึงบริการพื้นฐานของรัฐค่ะ การสร้างความหวังใหม่ให้กับกลุ่มคนเหล่านี้นะคะ จึงไม่ใช่เพียงเรื่องของการให้ความช่วยเหลือแต่คือการมอบโอกาสให้กับพวกเขาได้เริ่มต้นใหม่อย่างมีศักดิ์ศรีและมีความหวังในชีวิตค่ะ ความหวังคือพลังในการเปลี่ยนแปลงค่ะคุณผู้ฟัง ความหวังเปรียบได้กับแสงไฟเล็กๆนะคะ ที่ส่องนำทางในความมืด เมื่อคนเรามีความหวัง เราจะมีแรงขับเคลื่อน มีเป้าหมาย และมีพลังในการยืนหยัดท่ามกลางอุปสรรคค่ะ ดังนั้นนะคะ การสร้างความหวังใหม่ให้กับผู้ด้อยโอกาส ก็คือการที่เราจุดประกายความเชื่อว่า ชีวิตสามารถดีขึ้นได้ ไม่ว่าจะด้วยการได้รับการศึกษา การมีอาชีพที่มั่นคง หรือการได้รับการยอมรับในฐานะมนุษย์ที่มีคุณค่าค่ะ ทุกคนมีศักยภาพในการเป็นผู้สร้างความหวังค่ะคุณผู้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นการลงมือทำโดยตรง หรือการสนับสนุนจากองค์กรที่ทำงานเพื่อสังคม เพียงแค่เราหยุดมองผู้ด้อยโอกาสว่าเป็นภาระ และเริ่มมองพวกเขาในฐานะคนที่ยังไม่เคยได้รับโอกาสที่ควรจะได้ค่ะ สังคมก็จะเริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ดี คุณผู้ฟังคะ ช่วงเสียงแห่งความหวังตอนนี้นะคะ รอคุณผู้ฟังอยู่ค่ะ เราจะไปฟังเสียงของคนคนหนึ่งค่ะ เมื่อมีชีวิตก็ต้องมีความหวังใช่ไหมคะ และเขาผู้นี้ฝากความหวังไว้กับอะไร หรือไว้กับใคร คุณพงศธรมหาวงศ์ค่ะ ซึ่งเขาไม่ได้เป็นคริสเตียนนะคะ แต่ก็ให้เกียรติมาเป็นส่วนหนึ่งของรายการ ไปฟังกันค่ะในช่วง เสียงแห่งความหวังค่ะ
ช่วงเสียงแห่งความหวัง
สวัสดีครับ ผม นายพงศธรมหาวงศ์ชื่อเล่น โอ ปัจจุบันประกอบอาชีพครูนะครับอยู่โรงเรียนบ้านห้วยจะข้านตชดอนุสรณ์ อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ก็ รู้สึกยินดีนะครับที่ได้ มาแชร์แนวคิด ของตนเอง ในส่วนตัวผมแล้วนะครับผม ฝากความหวังไว้กับตัวเองเสมอเพราะผมเชื่อว่าการที่เรามี mindset ที่ดีมีทัศนคติเชิงบวก ก็จะทำให้มีแต่สิ่งดีๆนะครับที่เข้ามาในชีวิต ผมมักจะเริ่มต้นและจบวันด้วยความคิดที่ดี ทำให้เราได้สงบจิตใจ นะครับได้ทบทวนตัวเองนะครับพร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในอีกวันหนึ่ง ถ้าถามถึงความหวังส่วนตัวนะครับผมก็ไม่มีความหวัง อะไรเป็นพิเศษนะครับ แต่ถ้าหากในฐานะครู ผมก็หวังว่า ลูกศิษย์ของผมนะครับที่ผมได้อบรมสั่งสอน นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้ทางวิชาการ เรื่อง การใช้ชีวิตในสังคมเรื่องทักษะชีวิต นะครับแล้วก็ คุณธรรมจริยธรรมนะครับ ผมหวังไว้เสมอว่าเมื่อเขา จบออกไปหรือออกจากรั้วโรงเรียนไปแล้วเนี่ย เขาจะสามารถยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง สามารถ อยู่ในสังคมโลกได้อย่างมีความสุข นะครับ เป็นที่รัก ของคนรอบข้างนะครับ อยากให้พวกเขาเนี่ยเป็นคนที่มีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่นนะครับนำความรู้และทักษะ ที่ได้เรียนรู้ในรั้วโรงเรียนนะครับ ไปปรับใช้ในชีวิตได้ ผมเชื่อว่า ถ้าหากเราตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัว และยังทำด้วยความตั้งใจจริงใจนะครับ มีความรับผิดชอบ ไม่เพียงแต่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ก็ยังส่งผลให้สังคมดีขึ้นด้วย สังคมก็จะเป็นที่ที่ยุติธรรมสำหรับทุกคน สังคมจะเป็นสังคมที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ จะทำให้เราทุกคนเนี่ยมีชีวิตที่สันติสุข
หลายครั้งที่ชีวิตเจอกับปัญหา ทำให้ใจเธออ่อนล้าลงบ้างไหม ฉันถามด้วยความรัก ถามด้วยความห่วงใย ไม่ได้ดูถูกเธอ หวังแล้วก็ผิดหวัง มาตั้งกี่ครั้ง เธอก็ยังอยู่ตรงนี้ไม่จากไป ฉันรู้มันยากนักที่รักฉันนั้นขอบใจ เธอเหลือเกินเหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน เมื่อสิ่งที่ฝัน นั้นมันไม่ง่ายเลย และวันนี้ฉันรู้ ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่เคยแต่เธอ ก็ยังยิ้มได้ ไม่คิดจะยอมแพ้ เราก็ไม่แพ้ แค่เพียงทางไม่มีดอกไม้ให้ก้าวเดิน คุณเขาหรือขวากน้ำด้วยรักมันคงไม่ยากเกิน ที่จะเดินไปให้ถึงปลายทาง เหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน
คุณผู้ฟังคะ การสร้างความหวังใหม่แก่ผู้ด้อยโอกาส ไม่ใช่แค่การช่วยเหลือชั่วคราวค่ะ แต่คือการสร้างรากฐานแห่งศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และโอกาสที่ยั่งยืนค่ะ ในโลกที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง เราอาจไม่สามารถช่วยทุกคนได้ แต่หากเราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของใครสักคนหนึ่งได้ นั่นก็อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทั้งโลกค่ะ การสร้างความหวังใหม่ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะแต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะคะ สิ่งที่ทำให้มันยากหรือง่ายนั้น ขึ้นอยู่กับมุมมอง ทรัพยากร และความตั้งใจของแต่ละคนค่ะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมบางครั้งมันถึงยาก และทำไมมันถึงคุ้มค่าที่จะทำค่ะ ทำไมการสร้างความหวังใหม่ถึงยาก ที่ยากก็เพราะต้องใช้เวลาค่ะคุณผู้ฟัง ความหวังไม่ใช่สิ่งที่สร้างขึ้นในวันเดียวค่ะ การเยียวยาจิตใจและการสร้างความมั่นใจต้องใช้เวลา โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่เคยถูกทอดทิ้งหรือล้มเหลวมาหลายครั้งนะคะ ต้องใช้ความเข้าใจด้วยค่ะ ไม่ใช่ทุกคนต้องการความช่วยเหลือแบบเดียวกัน การที่จะสร้างความหวังได้นะคะ ก็ต้องเข้าใจปัญหาและความต้องการของพวกเขาจริงๆค่ะ การสร้างความหวังใหม่ที่ยากก็เพราะอาจจะถูกปฏิเสธค่ะ บางคนสูญเสียความหวังไปนานจนไม่เชื่อว่าอนาคตของพวกเขาจะดีขึ้นได้ การจะเข้าถึงใจของพวกเขานั้นต้องใช้ความอดทนและไม่คาดหวังผลตอบแทนทันทีค่ะ แต่การสร้างความหวังใหม่แก่ผู้อื่นนะคะ ก็เป็นไปได้เสมอค่ะคุณผู้ฟัง ให้เราเริ่มจากสิ่งเล็กๆค่ะ เช่น คำพูดที่ให้กำลังใจ การยิ้มให้ หรือแม้แต่การยื่นมือช่วยเรื่องเล็กๆ และนี่แหละค่ะคือจุดเริ่มต้นของการสร้างความหวัง แล้วเราต้องลงมือทำอย่างจริงจัง อย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ เช่น การให้ความช่วยเหลือเล็กๆที่ต่อเนื่อง จะมีค่ามากกว่าความหวังใหญ่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลยค่ะ การสร้างความหวังไม่จำเป็นต้องทำคนเดียวนะคะ องค์กรชุมชนโรงเรียน หรือแม้แต่กลุ่มเพื่อน ก็สามารถที่จะรวมพลังเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตใครบางคนได้ ความหวังจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าตัวของเขาเองนั้นมีคุณค่า ไม่ใช่แค่ผู้รับความสงสารค่ะ การสร้างความหวังใหม่อาจจะยากในเชิงความพยายาม แต่ไม่ยากเกินไปนะคะสำหรับคนที่ตั้งใจจริง เพราะว่าบางครั้งเพียงแค่ใครสักคนยื่นมือมาบอกว่า คุณยังมีค่า ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ใครบางคนลุกขึ้นยืนใหม่อีกครั้งค่ะ หากคุณกำลังคิดอยากเริ่มต้นสร้างความหวังให้กับใครสักคน ขอให้รู้ว่าทุกการกระทำเล็กๆของคุณมีความหมายมากกว่าที่คุณคิดค่ะ คุณผู้ฟังคะ และนี่ก็คือเรื่องราวจากชีวิตของผู้ที่เคยตกต่ำที่สุดในชีวิตนะคะ แต่ได้ความหวังจุดไฟให้เขาลุกขึ้นใหม่ค่ะ และเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาลค่ะ โต้งนะคะ เป็นเด็กชายจากจังหวัดอุดรธานีค่ะ ครอบครัวยากจน พ่อเสียชีวิตตั้งแต่เขายังเล็กค่ะ แม่มีรายได้จากการรับจ้างรายวัน โต้งเป็นพี่คนโต ต้องช่วยเลี้ยงน้องอีก2คนค่ะ แม้จะขยันเรียน แต่เมื่อจบม.3 เขาก็เกือบไม่ได้เรียนต่อ เพราะไม่มีเงินค่าเทอมและค่าอุปกรณ์เรียนช่างค่ะ วันหนึ่งนะคะ ครูแนะแนวที่โรงเรียนเดิมเห็นว่าโต้งมีฝีมือและตั้งใจเรียน จึงติดต่อมูลนิธิแห่งหนึ่งค่ะ เพื่อขอทุนการศึกษาให้เขา โต้งได้รับทุนการศึกษาเต็มจำนวนนะคะ พร้อมค่าอุปกรณ์ และมีพี่เลี้ยงจากมูลนิธิคอยให้คำแนะนำเป็นระยะค่ะ จากเด็กที่กำลังจะต้องลาออกกลางคันจากโรงเรียน โต้งได้เรียนจบช่างยนต์ปวชค่ะ และก็ได้รับทุนต่อปวส เขาเริ่มมีรายได้จากการรับซ่อมจักรยานยนต์ให้ชาวบ้าน จนสามารถที่จะเลี้ยงดูครอบครัวได้นะคะ โต้งเคยพูดไว้ว่า ถ้าวันนั้นไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ผมก็คงเป็นแค่เด็กว่างงานอีกคน แต่วันนี้ผมกล้าที่จะฝันถึงการเปิดอู่เป็นของตัวเอง
เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลิบไปถึงแดนดินถิ่นใดนะใจโอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย เมื่อต่างเราก็รัก จะเกรงกลัวฉันใด ใจเรานั้นแน่นอน ขอให้เธอมั่นใจรักจริงรักเธอจริงแน่ใจขอวอนก่อนตัดใจร้างลา โอ้ใจรักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้าครวญหา โอ้ใจนะเออ อย่ ละเมอ ถึงเธอรำไป เมื่อดวงใจมีรัก มอบแด่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายพักพิงแอบแนบอิงนิรันดร์ โอ้ใจ รักเธอคิดถึงเธอ เฝ้าครวญหา โอ้ใจ นะเออ ใหญ่ละเมอ ถึงเธอรำไป เมื่อดวงใจมีรัก มอบแด่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายพักพิงแอบแนบอิงนิรันดร์ ฉันจะยอมมอบกายพักพิงแอบแนบอิงนิรันดร์
คุณผู้ฟังคะ เราได้เรียนรู้จากเรื่องของเด็กชายโต้งว่า ความหวังไม่จำเป็นต้องใหญ่โต แค่มีโอกาสเรียนก็เปลี่ยนชีวิตคนได้ค่ะ คนที่ยื่นมือให้อาจเป็นใครก็ได้ เป็นครู อาสาสมัคร มูลนิธิ หรือแม้แต่คนธรรมดาอย่างเรา คนที่เคยได้รับความหวังก็มักจะส่งต่อมันต่อไปค่ะ โต้งก็เป็นอาสาสมัครนะคะ สอนซ่อมจักรยานยนต์ให้กับเด็กๆในหมู่บ้านตอนวันหยุดค่ะ คุณผู้ฟังคะ ช่วงเวลาที่สำคัญของคุณผู้ฟังมาถึงแล้วค่ะ ช่วงเวลาที่จะเติมเต็มพลังแห่งความหวังให้กับคุณผู้ฟัง ด้วยถ้อยคำที่ให้กำลังใจ เป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ฟังที่จะก้าวเดินต่อไปแม้ว่าชีวิตของคุณผู้ฟังตอนนี้นะคะ อาจกำลังเผชิญกับปัญหา ความทุกข์ยากก็ตามค่ะ วันนี้พบกับบุคคลแห่งความหวังของเรา ศาสนาจารย์ดร.เกียรติ ลักษณะสกุลชัยค่ะ ท่านเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรนครเชียงใหม่ ท่านเป็นประธานองค์กรคริสตจักรพันธกิจท้องถิ่นในประเทศไทย และเป็นเลขานุการคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของสหกิจคริสเตียนแห่งประเทศไทยอีกด้วยนะคะ ไปฟังกันค่ะในช่วงบุคคลแห่งความหวัง Person of Hope ค่ะ
ช่วงบุคคลแห่งความหวัง
ความหวังเปลี่ยนชีวิต
ถามว่าชีวิตของผมนั้นมีความทุกข์ไหม มีปัญหาไหม มีครับ แต่โดยความเชื่อนั้นทำให้ผมมั่นใจว่าผมอยู่เหนือความทุกข์อยู่เหนือปัญหาได้ และผมอยู่เหนือกรรมเวรได้ นี่คือความหวังครับ พี่น้องถ้าสังเกตนะครับขณะที่ผมพูด ใบหน้าซีกซ้ายของผมก็กระตุกอยู่ผมป่วยไม่สบายมา32 ปีแล้วครับ เป็นโรค เส้นเลือดกดทับเส้นประสาทในสมองเส้นที่7นะครับใบหน้าจะกระตุกอยู่ตลอดเวลา แต่เมื่อไม่นานนี้ผมเป็นสโตรกนะครับ เข้า ICU แต่โดยความเชื่อในพระเจ้า โดยความหวังใจในพระเจ้าพระเจ้าก็ให้ผม ยังมีชีวิตอยู่และยังทำงานอยู่ได้ โดยความเชื่อโดยความหวังใจอย่างนี้นะครับ ผมหวังใจว่าพี่น้องท่านใดที่กำลังมีความเชื่อมีความหวังกับสิ่งใดๆของท่านก็แล้วแต่นะครับจะเป็นคำตอบให้กับท่านเอง ตั้งแต่ผมรู้จักพระเจ้าผมก็เชื่อและหวังใจในพระเจ้า โดยเฉพาะผมรู้จักว่าพระเจ้าเป็นความรัก เพราะฉะนั้นความเชื่อของผมก็ยึดโยงอยู่ที่พระเจ้าทรงเป็นความรัก ผมเชื่อในพระเจ้าแห่งความรักพระเจ้าแห่งความหวังใจ ทำให้ผมดำเนินชีวิตหายใจเข้าหายใจออกก็ยังมีความเชื่อความหวังตลอดชีวิตครับและข้อคัมภีร์ที่อยากจะฝากให้กับพี่น้องทุกท่านที่ได้รับฟังรับชมอยู่ จากพระวจนะของพระเจ้าในโรม บทที่15ข้อที่13นะครับ ขอพระเจ้าแห่งความหวัง ทรงโปรดให้ท่านบริบูรณ์ด้วยความ ชื่นชมยินดี และสันติสุขในความเชื่อ เพื่อท่านจะได้เปี่ยมด้วยความหวังโดยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวจนะของพระเจ้าข้อนี้นะครับเป็นข้อที่ยึดไว้มั่น เมื่อเราเชื่อในพระเจ้าผู้เป็นความรักและเป็นพระเจ้าแห่งความหวังใจ พระเจ้าประกอบด้วยฤทธานุภาพ โดยพระวิญญาณของพระเจ้าที่อยู่กับคริสเตียนบังเกิดใหม่ทุกคนทุกคนจะมีพระเจ้าอยู่ด้วย ศาสนาทุกศาสนาสอนคนให้เป็นคนดีโดยเฉพาะอดีตผมเป็นคนพุทธ นะครับพึ่งอัตหิอัตโนนาโถ พึ่งตนเองครับพึ่งกรรมเวรบุญกรรมก็เป็นเรื่องของกรรมเหมือนกันแต่เราจะทำกรรมดีหรือกรรมร้ายก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อในการดำเนินชีวิต ตั้งแต่ผมเชื่อ ในพระเจ้า ผมก็มีความหวังว่าพระเจ้าแห่งความรักพระเจ้าแห่งสันติสุขประทานสันติสุขให้เกิดขึ้นในใจของผมอยู่ตลอดเวลาเมื่อพระเจ้าอยู่ด้วยกับเราเราจะมีพลังสามารถทะลุทะลวงทุกอุปสรรคทุกปัญหาและเราจะรอคอยความหวังในพระเจ้าไม่เคยผิดหวังเลยครับขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ
ขอขอบพระคุณบุคคลแห่งความหวัง Person of Hope ของเราในวันนี้นะคะ ศาสนาจารย์ดร.เกียรติ ลักษณะสกุลชัยค่ะ ศิษยาภิบาลคริสตจักรนครเชียงใหม่ ที่ส่งถ้อยคำแห่งการหนุนใจแก่คุณผู้ฟังค่ะ ตอนนี้นะคะคุณผู้ฟัง เวลาของรายการก็ใกล้จะหมดลงแล้วค่ะ หากคุณผู้ฟังมีคำถามมีข้อสงสัย หรือต้องการทราบข้อมูลสาระต่างๆ ที่เราได้นำเสนอไปนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ค่ะ ทีมงานพร้อมและยินดีที่จะช่วยและไขข้อข้องใจแก่คุณผู้ฟังค่ะ หวังว่าประเด็นในวันนี้สร้างความหวังใหม่แก่ผู้ด้อยโอกาส จะเป็นข้อคิดคำแนะนำช่วยให้คุณผู้ฟังนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีนะคะ หากท่านใดมีเรื่องราวที่ต้องการแบ่งปัน หรือมีคำถามใดๆ ก็สามารถส่งข้อความเข้ามาหาเราได้ค่ะ หรือหากคุณผู้ฟังต้องการที่จะเรียนรู้เคล็ดลับในการดำเนินชีวิตด้วยความหวัง ซึ่งนำไปสู่การประสบความสำเร็จในชีวิตและมีความสุขนะคะ ก็สามารถติดต่อเรามาได้เช่นกันค่ะ ทีมงานมีหนังสือเล่มเล็กๆที่มากด้วยคุณค่าและความหมาย ส่งไปให้ทุกท่านเลยค่ะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ เพียงคุณผู้ฟังเขียนแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปน131 ปนจ.เชียงใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000 สะดวกโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะคะที่หมายเลข 053-242-654 ค่ะ ส่งทางอีเมลก็ได้นะคะ โดยส่งมาที่ vop@voiceofpeace.org ค่ะ วันนี้ขอลาคุณผู้ฟังด้วยถ้อยคำแห่งความหวังนะคะที่ว่า เราอาจเปลี่ยนโลกไม่ได้ทั้งใบในวันเดียว แต่เราสามารถเปลี่ยนโลกของใครบางคนได้ ด้วยความเมตตา ความเข้าใจ และความหวังที่เรามอบให้ พบกับดิฉัน ดร.จริยา สอนมยุรา และทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติ กับเรื่องราวดีๆ ในครั้งต่อไปนะคะ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
พระเยซูคริสต์ทรงนำชีวิตให้ข้าเดินทางชอบธรรมใกล้ชิด ข้าอยู่ที่ไหนหรือทำอะไร พระหัตถ์พระองค์ทรงจูงข้าไป บางคราวต้องผ่านคว มทุกข์มืดมัวบางคราวโศกเศร้าบางเกิดความกลัว บางคราวราบรื่นชื่นใจยินดี พระหัตถ์พระองค์ทรงนำทุกที พระคริสต์นำหน้าพระคริสต์นำหน้าพระหัตถ์พระองค์ทรงจูงมือข้า เต็มใจเดินตามด้วยความเปรมปรีพระหัตถ์พระองค์ทรงนำทุกที ข้าขอพระเจ้าทรงจูงมือไป ไม่ว่า จะนำสู่ตำบลใด จะเกิดความทุกข์หรือสุขก็ดี พระหัตถ์พระเจ้าทรงนำทุกที พระคริสต์นำหน้าพระคริสต์นำหน้าพระหัตถ์พระองค์ทรงจูงมือข้า เต็มใจ เดินตามด้วยความเปรมปรีพระหัตถ์พระองค์ทรงนำทุกที ครั้นเสร็จ การงานต้องลาจากโลกจิตใจ พ้นทุกข์พ้นความเศร้าโศก เพราะข้า จะได้อยู่เมืองสวรรค์ กับองค์